สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ทุนบอย สวัสดีวันศุกร์ต้นเดือนเมษายนนะครับเราเข้าสู่ช่วงเรียกว่าไตรมาสที่ 2 ของปี 2022 อย่างรวดเร็วแล้วนะครับ จริงๆมันมีข่าวนะผมเพิ่งดูข่าวใน เว็บไซต์ CNBC มานะครับว่า ช่วงประมาณเมษาของทุกๆปีเนี่ยจริงๆเป็นช่วงที่ตลาดหุ้นที่อเมริกาค่อนข้างจะวิ่งขึ้นนะก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยก็จะส่งผลดีกับตลาดคริปโตด้วยเหมือนกันนะครับดูภาพรวมตลาดของตลาดคริปโตวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่ที่เลเวล neutral นะอยู่ที่ระดับกลางๆอยู่นะค่า Fear and Greed Index ของตัว Bitcoin นะครับแล้วก็ตัว Bitcoin เองก็ย่อต่ำลงมานิดหน่อยนะอยู่ที่เลเวลประมาณ 45,000 ได้หลาย coin เนี่ยก็เรียกว่ายังเป็นเส้นตรงอยู่นะยังแฟลตอยู่นะในช่วงเทียบกับในช่วงวัน 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะบางคนอาจจะ เรียกว่ากังวลนะที่เห็นราคา Bitcoin ย่อนะครับแต่ว่าถ้าจะลองดูเทียบกับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย Bitcoin เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย Bitcoin ยังอยู่เลเวลที่ประมาณ 38,000 เองนะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ปลายๆเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 45,000 นะ ก็เรียกว่าขึ้นมาเยอะเลยนะในรอบไม่กี่วันที่ผ่านมานะดังนั้นก็การที่ Bitcoin จะย่อลงต่ำลงมาเนี่ยก็ไม่ได้ ต้องกังวลอะไรมากนักนะเพราะว่าจริงๆถ้าเราดูย้อนหลังกลับไปเมื่อไม่กี่วันเนี่ย Bitcoin ก็เพิ่งจะ เรียกว่าอยู่ที่เลเวลประมาณ 30,000 ปลายๆขึ้นมาเองนะดังนั้นเนี่ยสายโฮเนี่ยผมคิดว่าแทบจะไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะเพราะว่า fundamental แล้วก็พื้นฐานของ Bitcoin นั้นก็ยังดีอย่างต่อเนื่องนะแล้วก็ถ้าเราจะดูใน time frame ที่เป็น weekly เนี่ยเทียบกับตัว indicator MACD เนี่ยตัว indicator MACD เนี่ยก็ เรียกว่าชี้เห็นนะว่า เรากำลังอยู่ในช่วงที่เส้นสีน้ำเงินตรงนี้จะตัดขึ้นเส้นสีส้มตรงนี้นะครับก็เป็นช่วงทุกครั้งที่ตัดขึ้นตรงนี้เนี่ยก็ราคา Bitcoin ก็จะวิ่งขึ้นไปนะสำหรับผมเองเนี่ยไม่ ค่อยได้กังวลอะไรมากมายนะกับการที่จะเห็น Bitcoin วิ่งกลับขึ้นไปแล้วก็ย่อต่ำลงมาในเลเวลประมาณ 45,000 อยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะดูตัวข้อมูลอื่นๆนะทาง Do Kwon เองเนี่ยก็เรียกว่า Peter Schiff เนี่ยก็ เริ่มพูดถึงตัว UST แล้วนะพูดถึงตัว Do Kwon นะเพราะ Do Kwon เองเนี่ยก็เรียกว่า มีแผนที่จะซื้อ Bitcoin นะเป็น Reserve ของ Stablecoin UST ของเขานะก็มีแผนในระยะยาวเนี่ยประมาณ 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะตอนนี้ซื้อไปแล้วประมาณ 1,000 ล้านเหรียญนะก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะแล้วก็ที่สำคัญคือซื้อที่ Spot Market ด้วยนะทำให้ drive ราคา Bitcoin ปั๊มราคา Bitcoin เพิ่มขึ้นอยู่นะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะดูตอนเนี้ย ทาง Do Kwon เนี่ยทางโปรเจกต์ Terra เนี่ยถือ Bitcoin อยู่เป็นอันดับ 3 นะรองจาก MicroStrategy นะ MicroStrategy เนี่ยถือ Bitcoin อยู่ประมาณ 125,000 Bitcoin นะอันดับ 2 คือตัว Tesla 43,200 Bitcoin นะแล้วก็ตามมาด้วยอันดับ 3 นะ Terra นะถือประมาณ 37,727 Bitcoin ตามมาด้วย Marathon Digital นะซึ่งเป็น miner นะ ถือประมาณ 8,000 กว่า Bitcoin แล้วก็ Square ของ Jack Dorsey นะครับทำเรื่องของ Payment เนี่ย ก็ถือ Bitcoin อยู่ประมาณ 8,000 Bitcoin นะทั้ง Terra เองเนี่ยก็เรียกว่า ถูกอกถูกใจนะทาง Bitcoin Maximalist หลายๆคนนะหลายๆคนที่ไม่เคยที่จะสนใจตัว Altcoin เลยเนี่ยก็หันมานะสนใจตัว Terra นะแล้วผมมองว่าในอนาคตเนี่ยโปรเจกต์ตัวอื่นๆนะที่ ทำเรื่องของ Stablecoin เนี่ยจะทำเหมือน Terra นะคือเอาตัว Bitcoin เนี่ยไว้เป็น reserve นะเป็น reserve ให้กับตัว Stablecoin ของโปรเจกต์ตัวเองนะผมคิดว่า Terra นั้นทำถูกแล้วนะจริงๆเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะที่จะเอาตัว Bitcoin นั้นเนี่ยเป็น reserve ของตัว Stablecoin นะเพราะว่าคอนเซปต์ก็คือมีความเป็น decentralized นะครับ ก็นั่นก็เป็นภาพรวมนะของตัวตลาดแล้วก็ตัว Bitcoin นะที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยทาง Vitalik นะก็ได้ retweet quote นะของทาง ประธานาธิบดีของแซมเบียนะซึ่งเป็นประเทศ ในทวีปแอฟริกาเนี่ย ก็เรียกว่า ทาง Vitalik เองเนี่ยก็จะมีการใช้เทคโนโลยีของบล็อกเชนของตัว Cardano เนี่ยเข้าไปพัฒนา นะโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของ Finance เนี่ยในประเทศแถบทวีปแอฟริกาเหมือนกันนะซึ่งเท่าที่ดูตามข่าวน่าจะเริ่มที่แซมเบียก่อนนะครับแล้วก็ อันนี้ก็เป็นทวีตนะของทางประธานาธิบดีของแซมเบียได้ทวีตข่าวของ บูมเบิร์กของทวีปแอฟริกานะที่มีข่าวออกมานะว่าทาง Vitalik Buterin เนี่ยซึ่งเป็น Ethereum Founder เนี่ยจะสนับสนุนนะให้ประเทศแซมเบียเนี่ยเป็น hub นะ ในเรื่องของเทคโนโลยีบล็อกเชนในทวีปแอฟริกานะก็เรียกว่า ทำตาม strategy ของตัว Cardano เหมือนกันนะจริงๆตัว Cardano เองเนี่ยเป้าหมายชัดเจนตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะเขามีทางทีมงานนะซึ่งอย่าง ทางจอห์นโอคอนเนอร์ ที่เป็น director ของ African Operation ของ IOHK เนี่ยได้ไปปักหลักอยู่โน่นอยู่แล้วนะหลายปีที่ผ่านมาแล้วนะที่จะพัฒนาในเรื่องของ DeFi นะของ ประเทศต่างๆในทวีปแอฟริกานะแล้วก็ทาง Cardano เองเนี่ยก็เพิ่งจะใช้เทคโนโลยีของตัว Cardano เนี่ย ในการ track identity ของนักเรียนแล้วก็ครูนะ ในประเทศเอธิโอเปียด้วยนะแล้วก็เมื่อเดือนประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยทาง Cardano เองเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่ม test นะการระบบการกู้เงินของ SME ในทวีปในประเทศเคนยาด้วยนะโดยใช้ ตัวเทคโนโลยีของตัว Cardano ที่เรียกว่า RealFi นะซึ่งก็เป็นการ เชื่อมโยงกันนะระหว่างการเงินนะการเงินที่เป็นระบบการเงินปัจจุบันเนี่ย เชื่อมโยงกับตัวคริปโตนะ ซึ่งทาง Vitalik Buterin เองเนี่ยก็ ให้ความสนใจตรงนี้นะแล้วก็ จะไปพัฒนานะในทวีป ระบบการเงิน DeFi ในทวีปแอฟริกาด้วยเช่นกันนะครับ ก็ได้ทวีตตรงนี้ออกมานะก็มีการตอบทวีตของ World Mobile Token นะซึ่งเป็น อินเทอร์เน็ต decentralized อินเทอร์เน็ตนะของที่รันบนเครือข่ายของตัว Cardano เนี่ยเหมือนกันนะครับก็ เรียกว่ามีการ ทวีตตอบกลับ Vitalik นะว่า ทางโปรเจกต์ Mobile Token เนี่ยได้ไป build นะได้ไปสร้างเรื่องของ อินเทอร์เน็ตโครงสร้างพื้นฐานอินเทอร์เน็ตในทวีปแอฟริกาเนี่ยมาตั้งนานแล้วในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะแล้วก็มีแฟนๆ Cardano เนี่ยได้ตอบทวิตค่อนข้างเยอะเลยนะเพราะว่า ประมาณว่าทาง Cardano เนี่ยก็ได้ไปทำนานแล้วนะทาง Ethereum เนี่ยเรียกว่าจะ เลียนแบบตัว Cardano หรือเปล่านะครับ ก็มีการ ตอบโต้กันนะระหว่างแฟน Cardano กับทาง Vitalik นะครับ ก็นั่นก็เป็นตัว Ethereum นะสำหรับผมแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่เราจะเห็นไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ไหนก็ตามเนี่ยที่จะไปพัฒนา ประเทศต่างๆในทวีปที่ห่างไกลคนเข้าถึงการเงินพื้นฐานได้ค่อนข้างยากเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีดังนั้นเนี่ย การกระจายความเสี่ยงนะไม่ว่าจะเป็นถือ Cardano ถือ Ethereum เนี่ยผมคิดว่าก็คงเป็นเรื่องที่ ในแง่ของนักลงทุนเนี่ยก็คงจะต้องกระจายความเสี่ยงตรงนั้นไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น ข่าวนะของตัว Ethereum นะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นคู่แข่ง ไกลๆเลยนะสำหรับตัว Cardano ตอนนี้นะ อันนี้ก็เป็นงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมเห็นทาง Vitalik เนี่ยเขามาร้องเพลงนะลองฟังเสียงร้องเพลงของ ทาง Vitalik ดูนะว่า เสียงร้องเขาเป็นยังไงบ้างนะลองฟังกันดูนะผมจะลองเปิดให้ฟังนะ
Local cathedral, we must coordinate, but we ain't no cathedral, no one subordinate. Every team and every project we can get far. Submerging biologic, we work like a bazaar, yeah. <laughs>
Staking all in the first phase. Squawk, all of this coming in waves. Squawk, deposits.
โอเคนั่นก็เป็นเสียงร้องเพลงนะของ Vitalik นะครับก็ ผมคิดว่าเขาเป็นโปรแกรมเมอร์นั้นน่าจะเป็นทางที่เขาถนัดมากกว่านะมากกว่าจะ ร้องเพลงแต่ถ้าใครชอบนะก็แล้วแต่นะครับ นั่นก็เป็นตัว Vitalik นะที่ กำลังที่จะ เข้าไปพัฒนานะ ในเรื่องของการเงินในทวีปแอฟริกานะครับ คู่เคียงไปกับตัวโปรเจกต์ Cardano เหมือนกันนะครับ นั่นก็เป็นตัว Vitalik วันนี้เองเนี่ยมีข่าวนะจริงๆเมื่อคืนนะก็ทาง Cardano นะ360 องศาเนี่ยก็ได้มาอัปเดตโปรเจกต์ต่างๆนะของตัวเองนะที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในช่วง ไตรมาสที่ 2 นี้นะก็มีหลายๆโปรเจกต์นะที่จะ เริ่มทั้งตัว Testnet แล้วก็ Mainnet นะที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้แล้วก็ในช่วง Q2 เนี่ยนะจนไปถึงหลัง Vasil Hard Fork เนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น ตัว Milkomeda นะซึ่งเป็น bridge นะที่จะเชื่อมต่อระหว่าง Non EVM นะกับตัว EVM นะครับตัว EcoDex นะซึ่งจะ Testnet นะวันที่ 4 เมษายนเนี่ยนะครับ ตัว Singularity นะครับก็จะมีการ Testnet เหมือนกันนะ ตัว Indigo นะครับหลายๆตัวนะจริงๆ แล้วก็ทั้งเรื่องของโปรเจกต์ NFT ด้วยนะ ก็เรียกว่าในช่วงไตรมาสที่ 2 จนไปถึงช่วงกลางปีเนี่ยผมคิดว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะที่จะมารันบน Cardano เนี่ยน่าจะเพิ่มมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ก็รอดูกันต่อไปซึ่งก็จะเป็นผลดีกับ Ecosystem ของตัว Cardano ด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็คงจะมีข้อมูลสั้นๆมาแชร์เท่านี้นะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะก็สามารถกดสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับวันนี้คงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ